นักวอลเลย์บอลหนุ่มไทยหนึ่งเดียว ผงาดคว้าหัวเสายอดเยี่ยมศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม นักวอลเลย์บอลหนุ่มไทยหนึ่งเดียว ผงาดคว้าหัวเสายอดเยี่ยมศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม จบลงไปแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม สนามที่สองเมืองซานตา โรซากรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยชุดสอง ทำผลงานได้ดีไม่น้อย โดยผลงานที่ทีมไทยทำไว้ก็คือเฉือนชนะเจ้าภาพฟิลิปปินส์ สามถึงสอง เซต นัดสองแพ้เวียดนาม สองถึงสาม เซต และนัดสุดท้ายแพ้อินโดนีเซีย สองถึงสาม เซตทำให้แข่งสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองนัดมีสี่คะแนน สรุปผลการแข่งขันศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ในสนามที่สองประเทศฟิลิปปินส์ส่งผลทำให้อินโดนีเซียคว้าแชมป์ เวียดนามรองแชมป์ ส่วนไทยได้อันดับสามและฟิลิปปินส์อันดับสี่ขณะที่รางวัลส่วนบุคคลจักกฤษถนอมน้อยนักตบหนุ่มไทยคว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยม โน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หนึ่ง มาครองส่วนรางวัลอื่นๆอาเนสอาราบีบอยจากอินโดนีเซียรางวัลหัวเสายอดเยี่ยม สอง สตีเฟนชาวรอตเตอร์จากฟิลิปปินส์บีหลังยอดเยี่ยม เฮนดราคูเนียวานจากอินโดนีเซียกับเจืองเถไข่จากเวียดนามดินวันดุยจากเวียดนามเซตเตอร์ยอดเยี่ยม ปราโซโจปราโซโจจากอินโดนีเซียตัวรับอิสระยอดเยี่ยมและฮาลิมฟาฮานจากอินโดนีเซีย นักกีฬายอดเยี่ยมหรือ เอ็ม วี พี ทั้งนี้สำหรับทีมลูกยางชายไทยชุดสองนำทัพโดยวันชัยทัพวิเศษ ชัยวัฒน์ถุงคำ จักกริช ถนอมน้อย สุรเดชคำหอม จักกริชจันดาหัวดงสุภกรเจนไทยสงฆ์ อดิพงษ์ผลพินโย คงกระพันทองขาว ณัฐพล นันทะ นันทวุฒิแตงกระโทก อนุชิตภักดีแก้ว จักกริชจันไตร ยุทธการบุญรัตน์และธนัท ศิวนาถภูทน โดยมี โค้ชเอ เรืออากาศโทสมบูรณ์นาคผึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างไรก็ตามสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ยังต้องเตรียมทำการแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก